มาเบิ่งทางนี้อบอุ่นแรงพี่น้อง นี่ครับอีหล่าน้อยมาฮอดงานแล้วครับผม
ได้มา
สวัสดีแม่แตงจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าอันนี้วิดีโอนะครับ อ่าเบิ่งอีหล่าน้อยพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
แม่ว่าเมื่อยแล้ว
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นซื้อของเข้าบ้าน อันนี้พี่สาวออยครับผม
จะยกยา
<laughs> พู้น เพิ่นกำลังจัดของครับพี่น้องตาลีโอ เอ้ยเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศหลังเต็นท์พระอบอุ่นแรงครับตอนนี้
เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่จ้ะ
เพิ่นจะขึ้นบ้านใหม่บ่ยาย
มื้อนี้เพิ่นขึ้นบ้านใหม่
มื้อนี้เพิ่นจะขึ้นบ้านใหม่ครับ ฮะ จ้างหมอลำบ่ ครับ ฮะ อ๋อ ใจแลนแก่น อ๋อ โอเค จะล็อกคิวงาน โอเค
สองทุ่มครึ่ง
อะไรนะ
สองทุ่มครึ่ง
ซ้อมเครื่องขึ้นบ้านใหม่ที่นี่ โอเค โอเค เราจะเตรียมตัว <laughs>
ไม่รู้จ้างผมใหญ่จริง
เดี๋ยวจะบ่ยังยิ่ง โอเค จะบ่ยิ่งกับอาย แต่ว่า
ฮะแต่มันแนทอ๋อ วงอันนั้นวงจะมาแนทอันนี้จะแหลมแจม
เจเลนแจนกับจามาเนตโอเค <laughs> เมืองท่านี่พี่น้อง เมืองเราเฮ็ดหยังนั่น
อ่าเป็นบ้าน
รถบัสครับผม
ยอดครัว
มีฮอดครัวครับผม นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศหลังฮ้านพระครับพี่น้อง ครอบครัวอบอุ่นครับผม